คลิปนี้พามารีวิวนะครับเป็นเครื่องเจียร์ไร้สายของ Dewalt ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น DCG สี่ร้อย ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ขนาดใบที่ใส่ได้ก็คือ สี่ นิ้วนั่นเองนะครับ มาเป็นระบบ brushless motor นะฮะให้แรงบิดเทียบเท่ากับเครื่องใหญ่ๆได้ แต่ว่าจะได้เรื่องของความเบาของตัวเครื่อง ความคล่องตัวกว่า ตัวเครื่องจะมีความสั้นกว่าเครื่องเจียร์ไร้สายทั่วๆไปที่เราเคยใช้เลย เท่าที่ผมเคยใช้งานมาตัวนี้จะสั้นสุดแล้วนะครับทำให้จับได้ถนัดเข้าพื้นที่แคบอะไรพวกนี้ ผมว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัว Pedal Switch นะครับ ก็คือการทำงานก็คือสามารถที่จะกำนะครับตัว Safety ลงมาแล้วก็เปิดเครื่องได้ เมื่อเราปล่อยตัวเครื่องตัวเครื่องจะหยุดทำงานให้ทันทีนะครับ ถือว่า safety สุดๆเลยครับสำหรับระบบนี้แล้วก็ยังมีระบบเบรกอีกนะครับ เวลาเราปล่อยที่ตัวสวิตช์แล้วนะครับ ตัวเครื่องจะหยุดให้ภายใน หนึ่งจุดหนึ่งห้า วินาทีนะครับ หลังจากที่เราปล่อยสวิตช์ก็จะยิ่งปลอดภัยขึ้นไปอีกในการใช้งาน บางใบเนี่ยสามารถที่จะหมุนเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ประแจเลยนะครับ หรือว่าจะถอดออกสวมเข้าแบบนี้ก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน มีปุ่มกดล็อกแกนมาให้นะครับผมเวลาเราจะเปลี่ยนใบนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดีมือ สามารถเปลี่ยนใบได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับ อีกหนึ่งระบบที่มีมาให้เช่นเดียวกันก็คือตัว anti rotation นะครับ กรณีที่เราใช้งานไปเกิดมีการหนีบใบนะครับ ตัวเครื่องก็จะหยุดการทำงานให้อัตโนมัติทันทีนะครับ ป้องกันการสะบัด จะช่วยลดอุบัติเหตุในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม อีกหนึ่งส่วนที่ผมลองใช้งานแล้วถือว่าดีก็คือช่องลมออกหรือว่า exhaust ของตัวเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ จะเป่าออกทางด้านหน้าไม่ได้เป่ามาหาเรา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ เวลาตัดขัดเจียร์เนี่ยนะครับลมมันก็จะไปทางด้านหน้าไม่พุ่งมาหาตัวเราด้วยนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องเจียร์ไร้สายที่มีฟังก์ชันครบๆนะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบาคล่องตัว ไม่ว่าจะงานตัดงานขัดงานเจียร์ก็แนะนำเป็นของ Dewalt รุ่น DCG สี่ร้อย ตัวนี้เลยนะครับ ความแรงเนี่ยบอกเลยเทียบเท่าตัวใหญ่ๆแล้วที่สำคัญ Dewalt เนี่ยรับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มนะครับ